สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยหลิงลั่วเฉินชี้คาถาน้ำแข็งของนางไปข้างหน้าและวงแหวนวิญญาณวงที่5สีดำสนิทของนางก็สว่างขึ้นจากนั้นวงแหวนน้ำแข็งสีน้ำเงินเข้มก็ลอยออกไปด้านนอกความหนาวเย็นสุดขั้วได้แพร่กระจายไปทั่วพื้นที่การประเมินทั้งหมดและถูกปกคลุมไปด้วยชั้นน้ำแข็งทันทีซึ่งทำให้เปลวเพลิงพญาหงส์ของมาเซียวเถาถูกยับยั้งและในเวลาต่อมามันก็ปรากฏขึ้นในเส้นผ่าศูนย์กลาง2 เมตรรอบตัวนางในอีกด้านหนึ่งของสนามรบไซซียังคงโจมตีสวีซันซืออย่างดุเดือดแต่ทว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่านางนั้นจะรวดเร็วมากแค่ไหนแต่การโจมตีของนางก็ไม่ได้รุนแรงมากนักในทางกลับกันสวีซันซือที่มีการฝึกฝนระดับปรมาจารย์วิญญาณเขานั้นแข็งแกร่งมากในแง่ของการป้องกันเขาจึงอาศัยความสามารถในการคาดการณ์ที่แม่นยำของดวงจิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮาเพื่อปกป้องฮั่วหวีเฮาหวังตงและเซียวในเวลาที่เหมาะสมโดยใช้กระดองเต่าเสวียนมิงของเขาวงแหวนน้ำแข็งสีน้ำเงินเข้มของหลิงลั่วเฉินยังคงเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆในขณะที่แสงสีน้ำเงินที่อยู่บนนั้นหมุนเวียนและปล่อยลำแสงสีน้ำเงิน3ดวงผู้เข้าหามาเสี่ยวเถากงอย่างโม่และเหยาเฮาเชียนตามลำดับในฐานะวิญญาจารย์สายควบคุมหลิงลั่วเฉินได้ควบคุมน้ำแข็งของนางไว้อย่างมหาศาลและด้วยการเพิ่มคุณสมบัติของฮั่วหวีเฮานางจึงสามารถเริ่มการโจมตีครั้งนี้ในทันทีมาเสี่ยวเถากัดฟันแน่นนางรู้ดีว่าถ้าหากการโจมตีครั้งนี้มาถึงก็มีความเป็นไปได้สูงที่นางจะไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้นางจึงกระพือปีกอย่างดุเดือดซึ่งทำให้พลังวิญญาณในร่างกายของนางระเบิดออกมาในทันใดท่ามกลางเสียงคำรามของพญาหงส์ร่างกายของนางก็กลายเป็นภาพลวงตาในช่วงเวลานั้นดูเหมือนว่านางจะกลายร่างเป็นพญาหงส์ที่แท้จริงแสงสีแดงทองที่ขาของนางสว่างขึ้นและนางก็พุ่งไปทางหลิงลั่วเฉินในขณะที่นางเปิดใช้งานวงแหวนวิญญาณวงที่5ของนางถ้าหากนางไม่สามารถจัดการกับหลิงลั่วเฉินได้นางก็จะไม่มีโอกาสอีกครั้งที่จะนำความคิดริเริ่มนี้กลับมาอย่างไรก็ตามหลิงลั่วเฉินซึ่งเป็นวิญญาจารย์สายควบคุมหลักของทีมมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่หลิงลั่วเฉินจะเผชิญหน้ากับการโจมตีเต็มรูปแบบของหมาเสี่ยวเถาทันใดนั้นร่างกายที่แข็งแกร่งของต้าเย่เหิงก็ปรากฏขึ้นบนเส้นทางเดียวที่หมาเสี่ยวเถามุ่งหน้าไปท่ามกลางเสียงคำรามของพยัคฆ์ขาววงแหวนวิญญาณวงที่6ของต้าเย่เหิงก็สว่างขึ้นในที่สุดอัครสังหารขนาดมหึมาที่สลับกันไปมาระหว่างสีดำและสีขาวปรากฏขึ้นกลางอากาศและปะทะกับหมาเสี่ยวเถาทันทีที่นางกำลังโจมตีซึ่งนางได้รับความช่วยเหลือจากกระดูกขาทั้งสองข้างของนางตุ้มด้วยการปะทะกันของทั้งสองที่เป็นจุดศูนย์กลางของความผันผวนของพลังวิญญาณที่รุนแรงนี้มันจึงแพร่กระจายออกไปในทันทีซึ่งทำให้ทุกคนต้องก้มตัวลงและปกป้องตัวเองเมื่อแสงสีแดงเพลิงที่ร้อนแรงปะทะกับพยัคฆ์ขาวสีทองพวกมันก็พุ่งขึ้นไปในอากาศร่างของพวกเขาแยกออกจากกันทันทีเมื่อพวกเขาปะทะกันภายใต้การปะทะกันนี้ใต้เย่เหิงได้ถูกกระแทกและถอยออกไปซึ่งมีร่องลึกสองแห่งปรากฏขึ้นบนพื้นที่ด้านล่างของเขาเมื่อเขาหยุดลงเขาของเขาก็ได้จมอยู่กับพื้นแล้วมาเสี่ยวเถาก็แย่เช่นกันเพราะว่าขณะที่นางล้มลงกับพื้นนางก็ถูกวงแหวนน้ำแข็งของหลิงลั่วเฉินกระแทกและถูกแช่แข็งเป็นเสาน้ำแข็งสีน้ำเงินเข้มในทันทีสำหรับกงหยางโม่แม้ว่าความสามารถเสริมของเขาจะแข็งแกร่งมากแต่เขาก็ไม่ได้เชี่ยวชาญในการต่อสู้ส่วนเฮอไซโถพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยกงหยางโม่โดยใช้อาวุธวิญญาณของเขาแต่ว่าทักษะวิญญาณหมื่นปีที่มีพลังของน้ำแข็งขั้นสูงสุดไม่ใช่สิ่งที่วิศวกรวิญญาณระดับ4จะสามารถต้านทานได้ทำให้พลังของน้ำแข็งได้ปกคลุมเขาไว้และเขาก็ถูกแช่แข็งเช่นกันไม่ต้องพูดถึงเหยาเฮาเชียเลยเพราะก่อนที่เขาจะทำลายกรงขังน้ำแข็งที่กักขังเขาไว้หลิงลั่วเฉินก็ได้เสริมกำลังขึ้นเป็นผลให้ร่างใหญ่ของเขาถูกกักขังไว้ในกรงขังน้ำแข็งด้วยการเพิ่มคุณสมบัติของฮั่วหวีเฮาเช่นกันซึ่งทำให้การควบคุมของหลิงลั่วเฉินในสนามรบเพิ่มขึ้นอย่างน้อย2เท่า ดาบล่าวิญญาณสีแดงเลือดพุ่งออกไปด้วยลำแสงแห่งชัยชนะและปะทะเข้ากับเสาน้ำแข็งซึ่งเป็นร่างของมาเสี่ยวเถากงหยางโม่และเหยาเฮาเซียนจากนั้นจึงพุ่งไปทางเป้ยเป้ยเหอไซโถและเจียงนานนานในตอนนี้เป้ยเป้ยได้รับบาดเจ็บและเขาก็ได้ใช้พลังวิญญาณไปจำนวนมหาศาลแล้วส่วนว่าการผ่านพลังวิญญาณของเหอไซโถนั้นก็มหาศาลเช่นเดียวกันและเจียงนานนานก็ได้ใช้กำลังทั้งหมดของนางแล้วเช่นกันหลังจากที่นางป้องกันตัวเองจากฝนดาวตกพยัคฆ์ขาวและตอนนี้พวกเขาทั้ง3คนจะสามารถป้องกันตัวเองจากดาบล่าวิญญาณอันทรงพลังของเฉินจิวเฟิงได้อย่างไรและด้วยความช่วยเหลือของดวงจิตตัวจับของฮั่วหวีเฮาการต่อสู้ก็ได้สิ้นสุดลงในเวลาเพียง3อึดใจการต่อสู้อีกฟากหนึ่งของสนามก็จบลงเช่นเดียวกันเมื่อใต้เย่เหิงปะทะหมาเสี่ยวเถาในที่สุดการป้องกันของสวีซันซือก็ถูกเปิดเผยให้เห็นช่องโหว่แล้วไซซีจะละทิ้งโอกาสเช่นนี้ได้อย่างไรนางจึงพุ่งไปหาฮั่วหวีเฮาซึ่งยืนอยู่ข้างหลังหลิงลั่วเฉินด้วยความเร็วราวกับสายฟ้าทันทีแต่ทว่าทันใดนั้นฮั่วหวีเฮาก็หันกลับมาและแสงสีม่วงทองสองสายก็ได้พุ่งออกมาจากดวงตาของเขาตรงไปทางไซซีทันทีไซซีรู้สึกราวกับว่าศีรษะของนางถูกทุบด้วยค้อนอย่างโหดร้ายในช่วงเวลาแห่งความว่างเปล่าเขาครอบงำจิตใจของนางทันทีไม่ว่านางจะเร็วแค่ไหนนางก็ยังอยู่ในระดับราชาวิญญาณฮั่วหวีเฮาได้ผสานโจมตีดวงจิตกับเนตรปีศาจสีม่วงและใช้พลังจิตจากพลังเฮาตงแม้แต่มาเสี่ยวเถาก็ยังสงักไปชั่วขณะจากการโจมตีของเขาฮั่วหวีเฮาไม่ใช่คนเดียวที่เคลื่อนไหวเซียวเซียวที่ยืนเป่าขลุ่ยอยู่ที่นั่นนางก็เคลื่อนไหวเช่นกันจากนั้นหม้อสีดำสนิทขนาดมหึมาของนางก็ส่งเสียงดังกึกก้องไปข้างหน้าขณะที่นางปลดปล่อยของสำคัญแห่งบ้านเมืองกระทังสั่นกระเพื่อมนางใช้ทักษะวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของนางจากนั้นก็เคลื่อนไปข้างหน้าร่างกายของไซซีด้วยความช่วยเหลือของดวงจิตตัวจับของฮั่วหวีเฮาแม้ว่าไซซีจะสงักไปเพียงวินาทีเดียวแต่นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับเซียวเซียวในที่สุดการโจมตีของหวังตงก็มาถึงและโจมตีไซซีแม้ว่านางจะสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วจากของสำคัญแห่งบ้านเมืองกระทังสั่นกระเพื่อมของเซียวเซียวด้วยการฝึกฝนที่ทรงพลังของไซซีแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่ไซซีนั้นจะหลบการโจมตีของหวังตงได้นี่คือทักษะวิญญาณพันปีของหวังตงผีเสื้อเทพีฟาดฟันหลังจากสัมผัสกับไซซีลูกบอลแห่งแสงขนาดมหึมาก็เปลี่ยนเป็นใบมีด108ใบในทันทีซึ่งตัดขวางเมื่อมันพุ่งเข้าใส่นางยิ่งไปกว่านั้นทักษะนี้ยังเสริมความแข็งแกร่งด้วยพลังเฮ้าตงและกระดูกแสงสีทองเมื่อการโจมตีนี้ถูกปลดปล่อยออกมาเขาเลยฮั่วหวีเฮาก็ล้มลงกับพื้นอย่างรุนแรงในทันทีใบมีดแสง108เล่มนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าการโจมตีอันทรงพลังของปรมาจารย์วิญญาณสีวงแหวนแม้ว่าไซซีจะเร็วที่สุดในบรรดาคนทั้งหมดแต่นางก็ยังคงลุกลี้ลุกลนเมื่อนางถูกโจมตีนางไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าพวกเขาทั้ง3คนจะสามารถวางกับดักนางได้ด้วยการฝึกฝนระดับ2วงแหวนและ3วงแหวนเท่านั้นนางใช้พลังออกไปอย่างเต็มที่และใช้ทักษะวิญญาณ3อย่างติดต่อกันถึงจะสามารถละลายพลังผีเสื้อเทพีฟาดฟันได้แต่ทว่าอย่างไรก็ตามนางก็ไม่สามารถหลบกระดองเต่าเสวียนหมิงที่โจมตีจากด้านหลังนางได้การต่อสู้อื่นๆได้สิ้นสุดลงแล้วและไซซีก็ถูกส่งออกไปโดยกระดองเต่าเสวียนหมิงหลังจากที่เขาได้พักหายใจแล้วไต้เย่เหิงก็ฟาดฝ่ามือของเขาและจับไซซีซึ่งยังคงสั่นไหวด้วยกระแสไฟฟ้าแม้ว่าผมของเขาจะตั้งขึ้นจากกระแสไฟฟ้าแต่ในตอนนี้ไซซีก็ยอมแพ้แล้วเมื่อกรงเล็บของไต้เย่เหิงโผล่ออกมาการต่อสู้สิ้นสุดลงแล้วซึ่งผลการต่อสู้ยังคงเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบแต่ผู้ชนะนั้นต่างกันอย่างเห็นได้ชัดไต้เย่เหิงเฉินจิวเฟิงและหลิงลั่วเฉินไม่ได้รู้สึกยินดีเมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลงพวกเขาหันไปทางฮั่วหวีเฮาซึ่งนั่งอยู่บนพื้นทันทีเฉินจิวเฟิงมีสีหน้าประหลาดใจแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าวิญญาณยุทธคู่เงินเหรอเหลือเจ้าล่ะเจ้าก็มีมันด้วยใช่ไหมแน่นอนว่าอีกคนที่เขาหมายถึงคนนั้นก็คือเซียวเซียวในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วอย่างน้อยก็ในระดับหนึ่งว่าทำไมผู้อาวุโสเสวียนจึงต้องการให้พวกเขาเป็นสมาชิกทีมสำรองแม้ว่าพวกเขาจะอายุยังน้อยมากก็ตามคำถามของหลิงลั่วเฉินมุ่งเป้าไปที่ฮั่วหวีเฮาทันที เจ้ามีวิญญาณยุทธน้ำแข็งขั้นสูงสุดงั้นเหรอว่าหวีเฮาจะสามารถทำอะไรได้อีกนอกจากพยักหน้าไต้เย่เหิงก้าวไปข้างหน้า2-3 ก้าวและช่วยดึงฮั่วหวีเฮาและหวังตงขึ้นรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเขาเขาพูดขึ้นว่ายินดีต้อนรับสู่ทีมสำรองของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อข้ารู้ว่าเจ้ามีความขัดแย้งกับน้องชายของข้าแต่ข้าไม่ใช่เขาเจ้าไม่จำเป็นต้องรังเกียจข้าในอนาคตเราทุกคนจะเป็นสหายกันไม่ต้องสงสัยเลยว่าคำพูดของไต้เย่เหิงเทียบเท่ากับการยอมรับฮั่วหวีเฮาหวังตงและเซียวเซียวในฐานะสมาชิกทีมสำรองแล้วแต่ทว่าอย่างไรก็ตามฮั่วหวีเฮานั้นไม่ได้รู้สึกยินดีเลยเมื่อได้ยินคำพูดของไต้เย่เหิงเขากลับรู้สึกว่าต้องระมัดระวังมากขึ้นถึงแม้ว่ารอยยิ้มของไต้เย่เหิงดูเหมือนจะจริงใจแต่ยิ่งดูจริงใจมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกหนาวในใจมากขึ้นเท่านั้นเมื่อเขาได้พบกับไต้เย่เหิงก่อนหน้านี้ร่องรอยของไอสังหารที่แวบผ่านดวงตาของเขาก็ไม่สามารถหลบหนีจากสายตาที่เฉียบคมของฮั่วหวีเฮาได้นอกจากนี้ไต้เย่เหิงยังเป็นหนึ่งในบุตรชายของดาวยุคพยัคฆ์ขาวไต้เฮาซึ่งเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฮั่วหวีเฮาแน่นอนว่าศัตรูที่สามารถซ่อนความรู้สึกของเขาได้นั้นย่อมอันตรายมากกว่าศัตรูที่เปิดเผยความรู้สึกไว้บนใบหน้าอย่างไม่ต้องสงสัยในฐานะที่เป็นนักเรียนชั้นสูงไต้เย่เหิงน่ากลัวกว่าไต้หัวปินมากสำหรับฮั่วหวีเฮายิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นพี่ชายของฮั่วหวีเฮาอีกด้วยถ้าหากไม่ใช่เพราะฮั่วหวีเฮาหน้าตาเหมือนแม่ของเขามากกว่าไต้เย่เหิงก็คงจะสังเกตถึงความผิดปกติบนใบหน้าของเขาได้แล้วขอบคุณฮั่วหวีเฮาตอบด้วยรอยยิ้มเขาฉลาดมากถ้าไต้เย่เหิงสามารถซ่อนอารมณ์ได้แล้วทำไมเขาจะทำไม่ได้ล่ะอย่างน้อยที่สุดไต้เย่เหิงก็ไม่กล้าเคลื่อนไหวต่อต้านเขาภายในโรงเรียนเนื่องจากบทเรียนที่ไต้หัวปินได้รับผู้อาวุโสเซียนกล่าวว่าพวกเจ้ารู้สึกได้หรือไม่การต่อสู้จริงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการทดสอบทุกอย่างแม้ว่าฮั่วหวีเฮาหวังตงและซิวเซียวจะมีความแข็งแกร่งส่วนบุคคลไม่มากนักแต่พวกเขาก็มีพรสวรรค์ที่น่านับถือดังนั้นข้าจึงให้โอกาสพวกเขาว่าหวีเฮาจากนี้ไปเจ้าเป็นวิญญาจารย์สายควบคุมหลักของทีมสำรองเปยเปยเจ้าเป็นหัวหน้าทีมสำรองแน่นอนว่าหัวหน้าทีมก็คือผู้นำในขณะที่วิญญาจารย์สายควบคุมก็คือมันสมองของทีมด้วยการพึ่งพาการแสดงของเขาในการประลอง2ครั้งก่อนหน้านี้ฮั่วหวีเฮาควรค่าแก่การเป็นวิญญาจารย์สายควบคุมหลักของทีมสำรองอย่างแท้จริงแม้ว่าเขาจะมีการฝึกฝนเพียงแค่ระดับ2วงแหวนแต่ก็ไม่มีใครคัดค้านเรื่องนี้เลยในขณะนี้มาเสี่ยวเทาที่ถูกแช่แข็งและคนอื่นๆก็หลุดพ้นจากผนึกน้ำแข็งแล้วมาเสี่ยวเทาตัวสั่นเล็กน้อยแต่จ้องมองไปที่ฮั่วหวีเฮาฮั่วหวีเฮาพยักไหล่ไปทางนางอย่างช่วยไม่ได้เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงชอบความโกรธของมาเสี่ยวเทามากกว่ารอยยิ้มของไต้เย่เหิงผู้อาวุโสเสียนพอใจมากกับผลการแข่งขันในวันนี้เขาเข้าใจว่าสมาชิกในทีมหลักแต่ละคนแข็งแกร่งเพียงใดหลังจากที่มาเสี่ยวเทากลับมาก็มีเสียงแสดงความไม่เห็นด้วยภายในทีมอย่างไรก็ตามหลังจากการแข่งขันในวันนี้นางได้เปิดเผยพลังจำนวนที่โน้มน้าวใจได้แม้ว่าพวกเขาจะแพ้ในนัดที่2แต่ทุกคนก็เห็นว่านางแข็งแกร่งกว่าไต้เย่เหิงในแง่ของการฝึกฝนโดยรวมแน่นอนว่าสถานการณ์อาจแตกต่างออกไปในนัดแห่งชีวิตและความตายแต่นี่เป็นเพียงการต่อสู้แบบจำลองและสมาชิกของทีมหลักก็ไม่ได้ใช้ทักษะการต่อสู้ที่โหดร้ายมากนักอย่างไรก็ตามผู้อาวุโสเสียนต้องการทดสอบ7คนจากทีมสำรองการแสดงของเป้ยเป้ยสวีซันซือเจียงนานนานและเฮอไซโถเป็นไปตามความคาดหวังของเขาเจียงนานนานเป็นวิญญาจารย์สายโจมตีว่องไวและนางถูกปราบปรามค่อนข้างหนักดังนั้นจึงไม่สามารถตำหนินางที่นางไม่สามารถแสดงได้อย่างน่าทึ่งอย่างไรก็ตามผู้อาวุโสเสียนรู้สึกประหลาดใจกับฮั่วหวีเฮาหวังตงและซิวเซียวพวกเขามีระดับการฝึกฝนที่ต่ำที่สุดในทีมแต่พวกเขานั้นก็ประสานงานกันได้ดีมากฮั่วหวีเฮายังคงสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับการต่อสู้ของทางทีมได้ด้วยการพึ่งพาดวงจิตตรวจจับอันทรงพลังของเขาเมื่อตอนที่เขาร่วมมือกับมาเซียวเทาเขาสามารถใช้ความลอยลาในแสงจรัสสุวรรณวิถีได้ในเวลาที่เหมาะสมเพื่อยุติการต่อสู้ทั้งหมดแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามของพวกเขาจะประเมินพวกเขาต่ำเกินไป เนื่องจากความไม่คุ้นเคยแต่ประสิทธิภาพของความลอยลานในแสงจลาดสุวรรณวิถีก็ได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วนอกจากนี้การมีอยู่ของฮั่วหวีเฮ่านั้นยังเทียบเท่ากับปรมาจารย์วิญญาณประเภทน้ำแข็งที่สามารถจำกัดทุกสิ่งได้หลิงลั่วเฉินนั้นเป็นราชาวิญญาณประเภทน้ำแข็งที่โดดเด่นที่สุดในลานด้านในแต่นางยังถูกยับยั้งอย่างสมบูรณ์เมื่อเผชิญหน้ากับน้ำแข็งขั้นสูงสุดของฮั่วหวีเฮ่าแต่ทว่าเมื่อนางทำงานร่วมกับเขานางกลับมีความสามารถรอบด้านเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นศัตรูก่อนที่การประลองจะเริ่มขึ้นแต่เมื่อทั้งสองทำงานร่วมกันแล้วหลิงลั่วเฉินก็จะกลายเป็นวิญญาจารย์สายควบคุมหลักของทีมหลักได้สาเหตุที่มาเสี่ยวเถาแพ้ก็เพราะว่านางถูกยับยั้งอย่างสมบูรณ์ปัญหาเดียวของฮั่วหวีเฮ่าคือการฝึกฝนที่ต่ำไม่เช่นนั้นผู้อาวุโสเสวียนอาจจะให้เขากลายเป็นวิญญาจารย์สายควบคุมหลักในทีมหลักไปแล้วการแข่งขันสองนัดนี้เสริมความมั่นใจในหัวใจของผู้อาวุโสเสวียนอย่างสมบูรณ์เขาตัดสินใจอย่างลับๆภายในทีมสำรองว่าฮั่วหวีเฮ่านั้นคือเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อรุ่นใหม่และตำแหน่งของฮั่วหวีเฮ่าในฐานะวิญญาจารย์สายควบคุมหลักนั้นจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงและในตอนนี้เฉินจือเฟิงหัวเราะและพูดว่า <laughs> คนแพ้คงต้องรับโทษจากบทลงโทษแล้วสินะหลังจากได้ยินการเตือนความจำของเขาผู้ชนะที่เพิ่งได้รับการสวมมงกุฎก็มองไปที่หมาเสี่ยวเถาด้วยรอยยิ้มทันทีสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือเหยาเฮ่าเซียนและเจียงหนานนานยังไม่ต้องสงสัยพวกเขาแพ้สองนัดติดต่อกันหมาเสี่ยวเถาจ้องมองไปที่ว่าหวีเฮาอีกครั้งแล้วเขาก็พูดว่าฝากไว้ก่อนเถอะแค่เป็นหมูและคนอื่นๆทำได้เพียงเรียกตัวเองว่าหมูยังช่วยไม่ได้ผู้อาวุโสเซียนหัวเราะขณะที่เขาดูทั้งหมดนี้เขารู้สึกมีความสุขอยู่ภายในและเขาเชื่อว่าเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อในรุ่นของฮั่วหวีเฮาจะแข็งแกร่งกว่ารุ่นปัจจุบันอย่างแน่นอนภายในเวลา5 ปีผู้อาวุโสเซียนพูดขึ้นว่าเอาล่ะทุกคนกลับไปได้แล้วเก็บของของพวกเจ้าแล้วไปรวมตัวกันที่ทางเข้าโรงเรียนพรุ่งนี้เช้าพวกเราจะไปที่เมืองชิงหลัวเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกันจักรวรรดิซิงหลัวงั้นเหรอว่าหวีเฮาอดไม่ได้ที่จะพูดออกมาหลังจากได้ยินคำพูดเหล่านี้ผู้อาวุโสเสียนมองมาที่เขาด้วยท่าทางที่สงสัยเขาเอ่ยถามไปว่าเจ้ามีปัญหาอะไรงั้นเหรอการแข่งขันประลองวิญญาณโรงเรียนระดับสูงทั่วทั้งอาณาจักรถูกจัดขึ้นในเมืองหลวงจักรวรรดิต่างๆทุกปีคราวนี้ถึงคราวของจักรวรรดิซิงหลัวจักรวรรดิต่อไปที่เจ้าจะสามารถเข้าร่วมในฐานะสมาชิกทีมหลักได้จะจัดขึ้นที่จักรวรรดิสุริยันจันทราซึ่งจะจัดขึ้นที่โรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราดังนั้นเจ้าจะต้องฝึกฝนให้หนักขึ้นอีกในช่วง5 ปีต่อจากนี้ว่าหวีเฮาจะไม่เปิดเผยการเปลี่ยนแปลงในอารมณ์ของเขาได้อย่างไรหลังจากได้ยินคำว่าเมืองซิงหลัวแม้ว่าเขาจะไม่เคยไปที่เมืองหลวงของจักรวรรดิซิงหลัวแต่ว่าเมืองซิงหลัวเป็นสถานที่ที่เขาเคยได้ยินมาหลายครั้งในช่วงวัยเด็กของเขาคฤหาสน์ดยุคพยัคฆ์ขาวที่เขาเติบโตมานั้นอยู่ห่างจากเมืองซิงหลัวไปทางทิศใต้เพียง25 กิโลเมตรเมื่ออากาศแจ่มใสเขาจะสามารถมองเห็นโครงสร้างของเมืองหลวงของจักรวรรดิซิงหลัวได้อย่างเลือนลางจากรอบนอกของคฤหาสน์ดยุคพยัคฆ์ขาวหัวใจของฮั่วหวีเฮาเต้นเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัวเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะต้องกลับไปที่นั่นเร็วขนาดนี้ถ้าเย่เหิงเป็นสมาชิกของทีมหลักแล้วเขาจะไม่พาทุกคนไปที่คฤหาสน์ของดยุคพยัคฆ์ขาวงั้นเหรอแม้ว่าพี่ชายทั้งสองของเขาจะจำเขาไม่ได้แต่เขาก็ยังเป็นคนที่เติบโตขึ้นมาในคฤหาสน์ดยุคพยัคฆ์ขาวและคนรับใช้ที่นั่นก็เคยเห็นเขาหลายครั้งในอดีตช่วงเวลาที่เขาคิดถึงการกลับไปยังสถานที่ที่เขาโตขึ้นมาสถานที่ที่เขาโกรธเคืองและเกลียดชังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้หัวใจของฮั่วหวีเฮาก็ตกอยู่ในความสับสนและในตอนนี้ฮั่วหวีเฮาก็ก้มศีรษะลงแล้วตอบผู้อาวุโสเสียนไปว่าไม่มีอะไรครับเขาแค่ไม่คิดว่าเราจะต้องไปที่จักรวรรดิซิงหลัวผู้อาวุโสเสียนไม่ได้ใส่ใจและเขาก็พูดว่า ถ้าอย่างนั้นทุกคนก็กลับไปได้แล้วฮั่วหวีเฮาและวังตงเดินกลับไปที่หอพักไม่มีใครสังเกตเห็นอะไรแปลกๆเกี่ยวกับฮั่วหวีเฮาแต่ความรู้สึกของวังตงนั้นรุนแรงมากหลังจากอยู่กับฮั่วหวีเฮามานานกว่า1 ปีเขาก็ค่อนข้างคุ้นเคยกับเขานอกจากนี้เขารู้ดีถึงความเกลียดชังที่มีอยู่ในใจของฮั่วหวีเฮาวังตงก็กระซิบถามฮั่วหวีเฮาไปว่าหวีเฮาเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหมฮั่วหวีเฮาส่ายหัวและพูดขึ้นว่าเขาไม่เป็นไรข้าแค่ไม่สบายใจที่ต้องกลับไปที่นั่นเร็วขนาดนี้และข้าไม่สามารถให้ต้าเย่เหิงรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของข้าได้วังตงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วกระซิบว่าหวีเฮาเขาคงจะเป็นพี่ชายของเจ้าสินะเจ้าว่าหวีเฮาขัดจังหวะเขาทันทีข้าไม่มีพี่ชายและข้าไม่มีญาติท่านแม่ของข้าตายไปแล้วและข้าก็เป็นแค่เด็กกำพร้าวังตงก็รีบขัดรับเขาก็ได้ก็ได้เจ้าเป็นแค่เด็กกำพร้าว่าหวีเฮาพยักหน้าอย่างเศร้าหมองและพูดว่าข้าขอโทษเอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ